พบนะครับดาวตลกผู้นำทีม ชินจังขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า โอ้โห
เห็นหน้าก็หัวเราะไม่สางตลกชินจังหวังให้ท่านละสุขใจ
เออ เออ
ตลกละที่ชอบร้องเพลงโยนโยนตลกละที่ชอบ
โยนโยนที่ชอบร้องเพลง
จำเองร้องเองแล้วไม่เห็นต้องอาย
เอออ้าว
เพลงดีๆจากอาจารย์ปอปากควาย
อ๋อสืบสานเอาไว้
แต่งไม่ได้ล็อกจำเขาอย่างเดียว
รักจำดีมากแล้วเอออ่ะ
ออกปั๊บกลมกราบนายนะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
ชอบพี่ ชา
ไหว้ทั้งละข้างหลังข้างหน้าไหว้ซ้ายไหว้ขวาแล้วไม่ช้ารำไร
ชา เอออ้าว
ไหว้หมดละทุกคนที่มาช้าไหว้หมดละทุกคนที่มาอยากดูรีบมาละจะช้าทำไม
ชา เอออ่ะ
เห็นหน้าละหัวเราะไม่สางตลกชินจังหวังให้ท่านละสุขใจ
เอออ่ะ
ตลกละที่ชอบร้องเพลงโยนโยนตลก
ตลกเลยชอบร้องเพลง
จำเองร้องเองแล้วไม่เห็นต้องอาย
เอออ่ะ ดีมาก ผลงานเพลงก็เพราะ นักแปลงเพลงครับของ พี่ปอปักวายครับ
ตลกลิเกมากมีและทั้งดีไม่ดีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
อย่างนั้น
ตลกลิเกมากมีทั้งดีไม่ดีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
มีเยอะ
ชินจังแล้วก็ยังไม่แก่ลวดลายยังแน่แล้วไม่แคร์รุ่นไหน
อ่ะ
รุ่นไหนแล้วก็ไม่สำคัญช้ารุ่นไหน
นอน ไม่สำคัญ
หน้าเวทีนั้นต้องเล่นให้มันสะใจ
เอออ่ะ
เห็นหน้าก็หัวเราะไม่สางตลกชินจังหวังให้ท่านสุขใจ
ชะชะ
ตลกละที่ชอบร้องเพลง
โยนโยน
ตลกละที่ชอบร้อง
ชอบร้องเพลง
จำเองร้องเองแล้วไม่เห็นต้องอาย
เอ อ ดีมาก สิ่งดีงามต้องอนุรักษ์เอาไว้
ตลกละมันมีลายแบบบางทีก็แอบเล่นแบบอยากได้
จ้ะ เอออ้าว
ตลกละมันมีลายแบบบางทีก็แอบเล่นแบบอยากได้
เออ อยากได้
คำพูดคำร้องบางคำละครูพักลักจำแล้วก็อำกันไป
กันไป
หลุนลังต้องมานั่งพลิกแพงช้าหลุนลังต้องมานั่งพลิกแพงไม่พูดแพงๆเวลาแสดงปลอดภัย
จ้า เออ
เห็นหน้าก็หัวเราะไม่สางตลกจริงจังหวังให้ท่านละสุขใจ
จ้าจ้า เอออ่ะ
ตลกละที่ชอบร้องเพลง
จ้าตลกที่ชอบร้องเพลง
ตลก จำเองร้องเองแล้วไม่เห็นต้องอาย
เออขอบคุณคุณพี่มอบ ป๊อปคอร์นนะฮะมาให้ เอารางวัลขอบคุณอ๋อใครไม่ได้คนคุ้นหน้าคน
ยายดิ
เหรอ
ตลกบางคนหน้าหวานเล่นไม่ขบขันทันก็รักใคร
อ่ะ เฮ้ย
ตลกบางคนหน้าหวานเล่นไม่ขบขันทันก็รักใคร
อ่ะ ชะชะ
ตลกบางคนหน้าเฉยไม่ยิ้มแย้มเลยไม่ว่าจะเอ่ยยังไง
เออ เออสิ
ชินจังหน้าไม่โซภา
ชินจังหน้าไม่โซภา
พอโผล่ออกมาก็ทำแต่หน้าจังไรเห็นหน้าก็หัวเราะไม่สางโจกปากกว้างๆอยู่เขาลูกช้างนั่นไง
ไป อ๋อ
ตลกละที่ชอบร้องเพลง
ยอนยอน
ตลกละที่ชอบร้องเพลงแต่งเองร้องเองต้องปอปากควาย
ถูกต้องแล้วฮะตอนนี้เหลือแต่ชื่อแล้วครับไป สวรรค์แล้วโอ้โห ลิเกดีๆดังๆเก่งๆเนี่ยไปหมดแล้ว
สวัสดีครับกราบสามครั้ง นะกราบสองฟากฝั่งซ้ายขวา
โอ้โห
นะกราบหญิงกราบชายและชาวไรนา ฮัลมาฟังละผมว่ากราบไว้ นะผมขอขอบคุณละไปถึงแม่ครัวและที่แม่คุณละทูลละหัวละจัดละ
โอ้โห
อร่อยทุกจานเลยกันนะแม่ครัวจ๋าขอบคุณนะละที่หาละเอามา
น่า
ขอบคุณนะครับกราบกันอีกครั้ง
เอ๊ะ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 
นายนะและที่มานั่งและกันที่นี่
แน่
มาฟังปราศัยและท่านอย่าได้ละมองอาสีนายนะที่นี่ก็อย่าเพิ่งนะ
ลูกคอดีไว้ฮะ
ไม่สวยไม่ใสแม่อย่าได้แซวถึงชินจังแล้วมันไม่แจ๋วแล้วมันไม่จ้า
แน่
ผมขอย่อกรและขึ้นวอนกราบถึงชินจังแล้วมันไม่จ้าแจกจ่าย ไม่รอไม่เราไอเราแล้วก็ฉลาดแต่ดันไม่ค่อยเต็มบาทเท่าไร
อ้าวเออส่วนมากจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
หมอดูทักแล้ว
เขาทักว่าไงอ่ะ
ปีนี้ไม่บ้าปีหน้าดังแน่
เออสงสัยจะจริง
ลิเกแล้วก็ปีพาดอยู่ในความสงบ
ทำไมครับ
บัดนี้คนดูและร้านค้าล้อมเราไว้หมดแล้ว
เออจะออกยังไงวะเนี่ย
มากันเยอะเลยวันนี้
โอ้โห
เยอะซะจนใจหาย
เออ
นี่ตั้งใจมาดูลิเก
เออ
หรือมาประท้วงพระปีนเสาไฟกันนะฮะ
โอ้ติดกระแสพระผีเก่าไฟกำลังดัง
เอากำลังดังเลยไม่ได้หรอก
เออน่ะสิเนาะ
มากันเยอะเลยนะเนี่ย
ครับผม
ดูกันไปเรื่อยๆนะแม่
จ้า
วันนี้เราเล่นกันแบบไม่มีเวลาเลิก
อ๋อ
ไปแล้วไม่รู้จะทำอะไรก็เล่นกันแม่งอยู่อย่างนี้เนี่ย
เออ
พรุ่งนี้ว่างนะพรุ่งนี้ว่าง
เอาว่างหนึ่งวัน
ใครจะหาก็หาได้นะครับ
ครับผม
เสียโกหาได้นะครับ
เสียโกสด
พรุ่งนี้ลิเกยังว่างอยู่หนึ่งคืน
<laughs> ว่างคืนเดียว
แล้วก็วันมะรืนไปแสดงกันที่พิษโลก
เพียมพิรามฮะ
ช่วงนี้ยังไงแล้วแม่
เออ
ออกพรรษาเนาะ
เออ
งานมันก็ต้องมีเยอะกันมั่งซิ
มีเลอะสิเออ
โอ้โหโน่นที่วังน้อยอยุธยา
อ๋อเมืองเก่าเหมือนกันเหรอ
ไปเล่นมาเที่ยวนึงเจ้าภาพหาซ้ำอีกสองเที่ยว
เออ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  โอ้โหเล่นดีใช่ไหม
ดูไม่รู้เรื่อง
อ้าว เอ๊ะมึงพูดยังไงวะเนี่ย
เขาบอกไอ้ตลกมันเล่นอะไรของมันนะ
ไอ้บ้าเสียงมาสะท้อนวันนั้นน่ะเออ
ตลกมันก็อย่างนี้นะแม่
เออ
มาเย็นก็เที่ยวแล้ว
เออยังไงวะ
อายแม่ครัวจังเลย
อ้าวอายเรื่องอะไรอ่ะ
ก็มาถึงใช่ไหมเล่า
เออ
กับข้าวก็มา
เออ
แม่ครัวบอกเฮ้ยตลกตลก
เออ
จำได้ว่าเป็นตลก
อ๋อจำได้จำได้
ตลกกินข้าวตลกกินข้าว
เออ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 
แล้วกำลังหิวพอดีเลย
โอ้โห
ไอ้เราก็กินเลยกินไปกินมาแม่ครัวนินทา
เออ เอานินทาอะไรวะ
หายนึกว่าตลกไอ้เหี้ยตะกะ
อุ้ย
ก็แกเรียกฉันกินเองอะ
ตลกกับตะกะกัน
แล้วจะไปเกรงใจใครล่ะ
<laughs>
คนเราเรียกกินกันแล้วเนาะแม่เนาะ
เอ้ย
ในเรื่องนะครับวันนี้
ครับ
ไม่อยากบอกเลยว่าชื่ออะไร
เอาทำไมล่ะ
ทะเลาะก็คนให้เรื่อง
เอาทะเลาะกันเรื่องอะไรล่ะ
บังคับฉันไง
บังคับอะไร
พูดไปได้จะให้ฉันชื่อกันจอมพลัง
อุ้ยเกาะกระแส
แล้วถ้าฉันชื่อนั้นแล้วก็จะหาว่าเกาะกระแสเขาดังไหม
ยังไง
ฉันเลยตั้งชื่อเอง
เปลี่ยนชื่อใหม่
ใช่
ชื่ออะไร
ทนายตั้ม
โอ้โหนี่ดังกว่าเก่าอีกนะกำลังดังตอนนี้เลย
จริงไหมเขาว่าทนายสีเทาอะฮะ
<laughs>
ชื่อไม่ใช่ชื่อตั้มหรอก ชื่อตู่
<laughs> แม้อักษรต่อ
ฉันเองมีชื่ออยู่แล้วชื่อว่าไอ้เขียว ลูกของขุนชาญพ่อจะเป็นทหารอยู่ในเมืองโน่น พ่อมีแต่แม่ตายไปแล้วมีแต่แม่เลี้ยงแม่เลี้ยงฉันชื่ออีแมว
อุ้ยโอ้โห
ขออภัยคนในสถานที่นี้เผื่อมีท่านใดชื่อแมวผมไม่ได้ว่าท่านนะครับ
ยังไงครับ <laughs> ไม่เรียกอีเหรอ
แม่เลี้ยงผมเอง
อ๋อ
ไม่มีคำไหนเหมาะกับมันนอกจากคำว่าอีแมว
โอ้โหเรียกอีเหรอ
เพราะมันนี่แหละทำให้ฉันต้องทะเลาะกับพ่อพ่อไล่ออกจากบ้านมาน้องสาวคนนึงชื่อว่ากาหลงกลัวจะโดนอีเมลแกล้งเดี๋ยวก่อนไปหาอีเมลแวะไปหาแม่ครัวซะหน่อย
เอาอีกแล้วเขาว่ามึงตะกะมึงจะไปอีกแล้วนะ
ผมขายต่อ20เอาไหม
<laughs> ไอ้บ้าเสียน้ำใจคนให้หมด
ร้อนๆหมาดๆเลย
ไม่เอาไม่กันนะ
เมื่อเย็นละฉันเห็นแม่ครัวแม่คุณทูลหัวแม่ครัวงานนี้
จะ ไอ้ยะ
ข้าวปลายกมามากมีแม่ครัวงานนี้หม้อใหญ่หม้อใหญ่
เฮ้ยหม้ออะไรมึงวะเนี่ย
หม้อหุงข้าวสิ
อ๋อ
เห็นลูกเบลอไม่รู้ว่าเบอร์อะไร
หม้อใหญ่
ฉันละก็ได้แต่มองเครื่องเสียงก็จ้องไม่รู้ว่ามองทำไม
ใครมองแล้ว
หม้อข้าวบ้านเราแล้วก็มีแต่หม้อบ้านนี้ใหญ่ดีเนื้อใคร
จะ หม้อใหญ่
หม้อข้าวบ้านเราเก่าไปอยากได้หม้อใหม่ๆใหญ่ๆแต่แม่ครัว
โอ้โห
โอ้โห
อ่ะ
อาฮาว่าภาพกับตาอาฮา
สนใจหม้อใหญ่ๆฮะ หุงได้กินหลายคน
ทูนหัวแม่ครัวงานนี้หม้อข้าวใหญ่ดีก็จะมีเจ้าของ
ไอ้ยะ
หากใครยังไม่จับจองหม้อของน้องขอเหอะขอเหอะ
อ้าว
เธอหุงข้าวอย่างไรเอ๊ะหม้อทำไมปากไม่ค่อยเลอะ
จะ หุงเป็นเนี่ย
หม้อแม่ครัวงามขำหน้าลูบหน้าคำแล้วไม่ดำเปิดเปอะ
ไอ้ยะ
เคยแล้วไปเล่นบางงานโอ้ยหม้อบ้านนั้นละเป็นมันเหนียวเนอะ
เหนียวเนอะ
หม้อข้าวยกให้เราเสียเหอะไม่ให้ช่างเหอะหม้อยายฉันก็มีโอ้โหอาฮะว่าภาพกับตาผู้ชมใจด
โอ้โห แหมีแม่ครัวไม่ให้กันน้อยใจ เดี๋ยวไปเอาหม้อยายที่บ้านกัน